เวลาเก้านาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลและสถาบันสมทบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สองมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หนึ่งคนและผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรอบเช้าจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนประกอบด้วยบัณฑิตวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคณะทันตแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์คณะพยาบาลศาสตร์โครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์วิทยาลัยศาสนศึกษาและวิทยาเขตกาญจนบุรีและรอบบ่ายจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลวิทยาลัยดุริยางคศิลป์วิทยาลัยพยาบาลทหารบกวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศวิทยาลัยพยาบาลทหารเรือและวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีและมีผู้เข้ารับพระราชทานทุนภูมิพลจำนวนหนึ่งคน โอกาสนี้พระราชทานพระราชวาทความตอนหนึ่งว่าในโอกาสที่ท่านทั้งหลายสำเร็จการศึกษาและมีภาระหน้าที่อย่างสำคัญที่จะต้องสร้างสรรค์อนาคตอันรุ่งเรืองแก่ตนเองและสังคมส่วนรวมข้าพเจ้าใคร่จะปรารภกับทุกท่านถึงคุณสมบัติประการหนึ่งซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติกิจการงานคือความมีวิจารณญาณวิจารณญาณนั้นหมายถึงปัญญาที่สามารถหยั่งรู้และวินิจฉัยเหตุผลต่างๆได้อย่างละเอียดรอบคอบและถูกต้องผู้มีวิจารณญาณจะไม่หลงเชื่อตามสิ่งใดหรือผู้หนึ่งผู้ใดโดยง่ายและไม่ด่วนหวั่นไหวไปตามข้อมูลข่าวสารที่ได้รับแต่ตระหนักรู้ถึงความเป็นจริงได้ด้วยการใคร่ครวญหาเหตุผลโดยใช้หลักคิดอันถูกต้องเที่ยงธรรมปราศจากอคติด้วยในนี้บุคคลก็จะสามารถจำแนกแยกแยะความจริงความเท็จรวมทั้งสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษได้อย่างเที่ยงตรงทำให้รู้ทันคนรู้ทันโลกสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผาสุกมั่นคงและประกอบกิจการงานให้ผลสำเร็จให้สำเร็จผลได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามสร้างเสริมคุณสมบัติข้อนี้ให้มีขึ้นในตนโดยระลึกไว้เสมอว่าสังคมใดประกอบพร้อมด้วยบุคคลที่มีวิจารณญาณสังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมีการแสดงดนตรีของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลชื่อชุดผลแห่งการเรียนเป็นการขับร้องบทร้อยกรองผสมผสานการขับร้องโอเปร่าร่วมกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านโบราณ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายดาริอุส ไกดิสเอกอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันที่สองโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันเก้าร้อยหก คน จากคณะศึกษาศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ศรีราชา คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชา คณะวิทยาศาสตร์ศรีราชา คณะวิทยาการจัดการ และคณะพาณิชยนาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นแหล่งความรู้ สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมระดับโลกมากว่า แปดสิบ ปี ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของศาสตร์แห่งแผ่นดิน เพื่อให้นิสิตเป็นผู้มีความรู้คู่ความดี เกิดความเจริญงอกงามทางภูมิปัญญาที่เพียบพร้อม ด้วยหลักธรรมาภิบาล เป็นมหาวิทยาลัยแห่งสังคม ฐานความรู้ด้านพหุวัฒนธรรม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงความรู้ได้หลายรูปแบบโอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่า การดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพการงานนั้น นอกจากจะต้องอาศัยความรู้แล้ว แต่ละคนยังต้องมีคุณธรรม ความสุจริตด้วย และในปัจจุบันมีเทคโนโลยีซึ่งมีบทบาทสำคัญ บัณฑิตจะต้องปรับตัวให้ทันการทันโลกอยู่เสมอ จะได้สามารถสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเอง และชาติบ้านเมืองได้ ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่า ความกตัญญูรู้คุณเป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่งของมนุษย์ในชีวิตของคนเรานั้น มีผู้ที่มีคุณแก่เราอยู่เป็นจำนวนมาก เป็นต้นว่าบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ญาติมิตรผู้ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ครูอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอน และถ่ายทอดวิชาความรู้ ตลอดจนสังคมประเทศชาติ ซึ่งเป็นที่อยู่ที่อาศัยและทำมาหาเลี้ยงชีพ การที่บุคคลจะมีความกตัญญูรู้คุณได้ ต้องมีพื้นฐานจิตใจที่ประณีตละเอียดอ่อน สามารถรับรู้คุณความดีของผู้อื่น และมีใจปรารถนาที่จะตอบแทนความดีนั้น ด้วยความดีเช่นกัน จึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนอบรมพื้นฐานจิตใจให้ประณีตขึ้นอยู่เสมอ พร้อมทั้งปลูกฝังสร้างเสริมความกตัญญูรู้คุณ ให้เจริญงอกงาม อาจจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอย่างแท้จริง
ที่ห้องประชุมทำเนียบองคมนตรี พระราชอุทยานสรานรม นายชรันธาดากนสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ ร่วมประชุมกับหน่วยงานด้านยาเสพติดและการพัฒนาทางเลือกทดแทนพืชเสพติดของประเทศไทย เพื่อพิจารณากรอบแนวทางการนำผลสำเร็จของการพัฒนาทางเลือกอย่างยั่งยืนของประเทศไทย ไปเผยแพร่แก่ชาวโลก และเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิและเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่จะทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานโครงการหลวงเพื่อแก้ปัญหาพืชเสพติด และการทำลายทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่สูง ตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานของโครงการหลวงเพื่อประโยชน์สุขต่อปวงชนชาวไทยและชาวโลกอย่างต่อเนื่องผลสำเร็จนี้เป็นที่ประจักษ์ในพื้นที่ดำเนินการ ห้าร้อยสิบห้า กลุ่มบ้าน ยี่สิบสาม อำเภอ เจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ก่อเกิดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรกในรัชสมัย คือศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โครงการหลวงโมเดลนี้ยังได้ขยายผลไปยังพื้นที่สูงอื่นอีก หกร้อยสิบหก กลุ่มบ้าน สามสิบสอง อำเภอ แปด จังหวัด ซึ่งสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนชาวเขาและชาวพื้นราบที่ดอยตุงจังหวัดเชียงรายเป็นแนวทางการพัฒนาพื้นที่สูงที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งทำให้ประเทศไทยมีบทบาทเด่นในฐานะที่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาการปลูกฝิ่นโดยการพัฒนาทางเลือกแบบสมดุลลดอุปสงค์และปริมาณยาเสพติดควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดหรือ ซี เอ็น ดี สมัยที่ หกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการประชุมสำคัญระดับโลกในด้านนโยบายยาเสพติดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรีย เป็นการแสดงผลสำเร็จของการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนของประเทศไทยของหน่วยงานในพระราชประสงค์ที่มีเป้าหมายเดียวกันคือสร้างความผาสุกแก่ประชาชนต่อยอดประโยชน์แก่นานาชาติ